นี่แหละซ้อม
อีกแล้วเห
เขา
อ๋อ
รอ
ซ้อมเป็นพัก
เพลงนี้นี่ที่ร้องตอน week ที่
ๆอ๋อ
<laughs> โอ้โอ้
แต่
เอ้ยจันแต่พี่ดูจันนะเว้ย
แต่แต่ แต่แต่แต่
week ที่ week เนี้ยพี่ดูนะ พี่ดูแค่จันกับเอมมั้งตอนนั้น
ตื้อดื้อ อะไรขอให้ว่ากันมาอย่าทิ้งให้งงนานๆอยากบอกรักใจเธอรักใคร
ขอโซโล่ ขอโซโล่
โซโล่โซโล่
ขอโซโล่
บอกแป๊บต้องแต่ทางเพลงจากใจ ตัวเอ
เออถึงโซโล่แล้วเรียกด้วย
ง แต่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 
ฉันคิด
ตึง
เออ
เจอคนโน้นก็บอกว่าเธอรักกันแต่คนนั้นได้ยินว่าเธอเปล่าเจอคนไหนก็บอกไม่เคยเหมือนกันเลยไม่กล้าเดา ปะเกิดสับสนไม่อยากจะไปสนใจแต่วันไหวเพราะคนก็พูดอยู่แอบมองเห็นว่าเธอไม่เป็นเหมือนเคยมันก็เลยเกิดอยากจะรู้อ่ะมามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆอ่ะ
เมื่อไหร่จะถึงโซโล่
มัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป เหนื่อยแล้วนะ บอกให้รู้ให้ชัดๆไม่วกวนเราทุกคนสบายใจ ไม่
งวย
บอกคนนี้บอกกับคนนั้นน่ะเอ่ยคำพูดลอยๆว่ารักกันขอให้ว่ากันมาอย่าทิ้งให้งงนานๆอยากบอกรักไม่ใจนะ
โซโล่ยัง
บอกกับใจตัวเอง
โซโล่ยัง
โซโล่มา
จิมมี่กับมิตะ เราไง
โซโล่
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดหนึ่งสามสี่ห้าหกและเจ็ด
หมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดหนึ่ง โป๊ะฟิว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  มามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆอ่ะมัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำ เหนื่อย โอ๊ย
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากนะเนี่ยเมื่อกี้
ตั้งแต่ครึ่งเพลงแล้วยังไม่ถึงท่อนกลาง มามา ตั้งแต่ติ๊กตอกติ๊กตอก Wake up in the morning feel the light พิง
พิงเออ
Grab my glasses I'm เฮ้ยมันมันต้องไงเนาะ Grab my glasses I'm on the door I'm gonna hit this it before I leave but my chief is the boy of death
ใครออ กวีนี้นะอ๋อ ตัวเองนี่หว่า
cause when I leave for the night coming back ร้องให้หน่อยร้องแล้วไม่เจ๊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 
อันนี้ก็เหนื่อยแต่ว่ามันร้องสามคนไง
เจ๊ เจ๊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 ตึตึตึ Drop top and pan up every C D point up to the party Second let it be two three Don't stop make it pop ดี เจ Bo มาสิ อุ้ยลืม
แต่
ตายแล้ว
อย่าว่างั้นงี้เลย
เอาหน่วงก็แล้วกัน
มันก็เดือนกว่าแล้ว
ไป เออ ไอ้พี่อะไร
ก็คือเราก็ออกตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้เข้าบ้านตั้งแต่เดือนกว่าเออ
หน่วงก่อนท่อนกลางอะ แต่ตีที่ฉั
เออแต่วีละครเวทีก็ได้ขึ้นนะ
นไม่ใช่
มาแป๊บเดียวเอง
เพียงคนเดียว
เออก็ยังดีได้เข้ามา
เพียงคนเดียว
สูดบรรยากาศ
มันจึงเป็นความรัก
อย่าทำอย่าท
แต่ไม่ได้เข้ามาที่นี่
ที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์
ำ
อะไรวะจะพูดว่าอะไรวะ
ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก
คนอื่นเขามาซ้อมกัน
ที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
แต่เราแบบซ้อมอีกแล้วอะ ไม่ใช่ โดน
ถ้าซ้อมก็ดีไม่เห็นเป็นไรเลยซ้อมไปเถอะ
ที่มาพร้อมความอึดอัด
เพราะเราอยู่นอก
รักที่ไม่เคยเห็น
เราอยู่ข้างนอกเราก็ไม่ได้ซ้อมด้วยกันปะ
เจอสักวัน นะ มี
ซ้อมเก็บไว้ก่อนครูมาจะได้
นิวสามมาป่วนนะเนี่ยตอนแรกว่าจะมาทำอะไรไม่รู้น้องนึกไม่ออก
มาทำอะไรตอนนี้จริงๆความรู้สึกตอนนี้พี่เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทำสิ่งเดียวกับพี่ไว้
ทำอะไรอึ
นอน
พี่ปอน
ก็นอนดึก
<laughs> มอนอนแล้วเหรอ
ไปดูไปดูได้
มอนอนแล้วเหรอ
อยู่หน้าบ้านโฟม
เออความรู้สึกแบบมันอยากอะแต่แบบ
ค่ะ
ไปนอนดิ
ทางบ้านคะ
เสียดายเวลา
หนูรู้ว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้วกล้องตัดมาห้องนี้ด่วนค่ะด่วนค่ะด่วน
บาย
อะไรนะเอาเสียงอะไรนะ
ค่ะ ทางบ้านคะ <laughs> น้องรู้ว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงน้องมานานแล้วพองานนะคะทางบ้าน
เวไปไหน ไปไหน
ทางบ้านและพี่อยู่
ฮะ
ฮะ
นี่ก่อนอย่าเพิ่งให้ใจก่อนทางบ้านและพี่ๆทีมงานนะคะช่วยตัดกล้องมาที่ห้องนี้นะคะเพราะน้องนะคะจะพาทุกท่านยืดเส้นยืดสายไปกับน้องค่ะอ่ะทุกคนเริ่มค่ะมานี่มานี่
เวไปไหน
ฟังอยู่ฟังอยู่
ก็ไม่อยู่ข้างในไม่ได้เหรอ ใช่ไหมวันนี้นะคะน้องจะมาสอนการยืดขาที่ถูกวิธีนะคะแล้วก็จะทำให้เราฉีกขาได้ค่ะเพราะมาในบ้านนี้น้องสามารถฉีกขาได้ทั้งที่ตอนแรกน้องไม่สามารถฉีกขา
เอาค่ะนักเรียนมาแล้วค่ะ นักเรียนมาแล้วค่ะ อาจารย์สอนเลยค่ะ
อ่านักเรียน นักเรียนฉีกได้แล้ว
จึง
ลองลองไม่ใช่ ไม่ใช่แบบพอพออาจารย์ฉีกปุ๊บอุ้ยไม่ถึง ถ้าไม่ใช่แบบอ่ะนักเรียนทำตามนะคะต้องยืดเส้นยืดสายอ่ะยืดเส้นยืดเส้นอ่ะนักเรียนยืดเส้นอ่ะลองฉีกปุ๊บ โอเคมานักเรียนมาดูอาจารย์ลงปุ๊บ
นี่คือตัว แล้วลงไม่ถึงลงไม่ถึงปุ๊บนี่คือตัวอย่างที่ผิดค่ะนักเรียน
นี่คือตัวอย่างที่ผิดอ่ะน้องเวน้องเวต้องทำตัวอย่างที่ถูกสิคะลูกแบบโอเคเก่งมากจบคลาสป่ะ ครูไม่ทำตัวอย่างที่ถูกให้นักเรียนเหรอคะอ๋อไม่ก็น้องเวทำถูกแล้วโอเคนะคะนักเรียนทุกคนเข้าใจโอเคครูก็เข้าใจ
ก็เห็นแล้วไงคะ เออ
ครูจะหัดทำนะคะ
นี่คือตัวใหญ่
เออ นี่คือตัวอย่างที่ผิด
เออ
เจ๋งว่ะเอ้ยแต่แต่ ที่บ้าน
อ๋อ ข้างนี้น้องฉีกไม่ได้ แล้วน้องก็ขึ้นไม่ได้แหละ
จริงๆแล้วอีกสิบห้าวันเราจะแตะพื้นเว้ย
ลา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 
อะไรสิบห้าวันจะแตะพื้น
ฉีกขาไง
อะไรคือสิบห้าวันนะงงมากเลยต้องสิบห้าวันเท่านั้นถึงจะแตะพื้น
อ๋อพี่ฉีกขาได้แค่สิบห้าวัน
ไม่ใช่อีกสิบห้าวันถึงจะแตะพื้น
ทำไมต้องอีกสิบห้าวัน
ก็ทำให้มันอ่อนไปเรื่อยๆไง
แล้วทำไมมันต้องอีกสิบห้าวันด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สิบสี่วันได้ปะ
สองวันไม่ได้เหรอ จะไปไหนเด็กหญิงเว
เออเวไปไหน
เด็กหญิงเวยังไม่ได้เรียนขั้นพื้นฐานขั้นต่อไปอาตีลังกาค่ะเด็กหญิงเว
เดี๋ยวนะ
เรียนเลย
จะบ้าเหรอเราใส่กระโปรงนะ
คือ ไม่ประเด็นคือนางคิดจะทำจริงเหรอแม่
เอ้าเราก็
เอาวันนี้วันนี้ครูจะมาสอน
บ้า
stretching กันนะคะทุกคนทำตามค่ะ
stretching คืออะไรหรอ คืออะไร
ยืดตัวไง
ฮะ
ยืดตัวไง
โอ้โหพี่ปูนพี่ปูนสอนไม่ได้จริงๆ
พี่ทำไม่ได้สักท่าเลย
เห็นหน้าแล้วทรมานมันทรมาน
เห็นหน้าพี่ตอนทำปะ
ในหัว เอ้ยหัวใจ เจ็บปวดเพียงไหน ใครเนาะใคร
พี่ร้องเพลงไม่หวานเลย
ฮะ
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
ทนอุตสาห์สา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวาง หทัย
วางหาไทย
พอรู้ตัว
อีพอเนี่ย
ไหม พอรู้ตัว
พี่จะด่าพ่อหนูก็พูดมา พ่อ
ก็ยังอีก พอรู้ตัวมันสูงเอาใหม่ พอรู้ตัว
ต้องรู้
พอรู้ตัว ก็รักเธอ เต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษสมัยยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาห์สา
จนอุตสาสา
ม ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางว่าวางหาไทยหรือไทย
หรือดี
หรือดี
ว่างหรือดี ใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
ว่านาลี
เราจะรักภักดีร้อย
ร้อยวิญญาณชีวี ที
ที่่
ว่านา
วานาลี
ลี เอ
เอ่
ย
ย
มาเรามาแข่งขยายปอกันให้คำว่า คำว่าอะไรดีอะ
อ่ะ
เพลงอะไรดีอะ คำว่าอะไรดีไม่อันนี้มันขาดแล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าทำอย่าท
อะไรดี E E แล้วกันนะ เดี๋ยวปะล่ะ
ำเฟียวเงาะ
น้องเคยแล้วเปิดแล้วไม่ไม่โอ
<laughs>
<laughs> มาหนึ่ง E นะ
อะไรอ่ะ
E หายใจ
เกลียดอ่ะ